สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับการสร้างเสน่ห์ ความมีเสน่ห์มาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่าอ้อนยังไงให้เขาหลงรัก อ้อนเนี่ยมันจะเป็นศาสตร์สูงสุดเลยนะครับ ของผู้หญิงที่จะมีเสน่ห์ที่จะเป็นที่รักที่จะเป็นที่ต้องการของผู้ชายและคนรอบตัวนะครับ ผมเนี่ยเป็นมนุษย์คนหนึ่งเลยที่เป็นคนขี้อ้อนนะ ตัวผมเองเนี่ยใครเป็นแฟนคลับผมดู Facebook ผมจะเห็นว่าผมจะชอบอ้อนแม่ อ้อนสาวๆที่มาติดตาม อ้อนเพื่อน อ้อนแฟนคลับผมอ้อนทุกคน เพราะอะไร เพราะการอ้อนเนี่ยมันหมายความว่าเราดึงเสน่ห์ของตัวเราออกมา ข้อดีความอ่อนโยน ความน่ารัก ความสดใส ออกมาทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยรักเราและรู้สึกอยากอยู่ใกล้ชิดเรา รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่กับเราแล้วมีความสุข อยู่กับเราแล้วสบายใจ อยู่กับเราแล้วขาดเราไม่ได้นะฮะ ดังนั้นวันนี้ผมเลยเลือกประมาณ สี่ห้า เคล็ดลับมาฝากสาวๆกันว่าเวลาคุณอยู่กับผู้ชายเนี่ยคุณจะทำยังไงให้เขารู้สึกผูกพันกับคุณทำยังไงให้เขาติดใจในความน่ารักในความขี้เล่นในความทะเล้นของคุณ แล้วก็เวลาเขาห่างไปเนี่ยเขาจะคิดถึงคุณแล้วเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาขาดคุณไม่ได้ ข้อแรกเลยคือการ skinship อันนี้ต้องเลือกดูแฟนนิดนึงนะว่าแฟนเป็นคนที่ชอบให้ถูกเนื้อต้องตัวหรือเปล่าหรือเขาขี้รำคาญหรือเปล่า ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบให้ถูกเนื้อต้องตัว เขาเป็นคนหวานๆเป็นคนโรแมนติกเนี่ยนะฮะการ skinship เนี่ยมันจะเป็นการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกถึงกันและกันได้เป็นอย่างดี บางคนมาถามผมว่าโค้ชการ skinship แปลว่าอะไร skinship คือการสัมผัสถูกเนื้อต้องตัวกันนะฮะเราจะเห็นเลยบางทีเรามีเพื่อนหรือมีเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าหรือใครก็ตามที่เวลาเจอกันแล้วชอบเข้ามาทักทายกันด้วยการถึงเนื้อถึงตัว บางทีเข้ามากอดเข้ามาจับมือเข้ามาจับไหล่หรือเวลาจะถามจะพูดแนะนำอะไรมาแตะไหล่แตะตัวเราเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า skinship อย่างผมเนี่ยผมเป็นคนชอบการสัมผัสมากเลย เวลาผมมีแฟนเนี่ยผมจะชอบการเดินจูงมือหรือเดินกอดกัน หรืออย่างเวลานั่งอยู่ในโรงหนัง นั่งดูทีวีที่บ้านหรืออยู่ในรถเนี่ยบางทีนั่งกุมมือกันอยู่ตลอดเวลานะฮะหรืออดโอบกอดไว้เสมอ แล้วผมจะรู้สึกชอบมากๆ และมีความสุขมากๆเวลาถ้าผมมีแฟนหรือมีสาวๆที่เดทด้วยกันเนี่ยแล้วเราเดินไปไหนแล้วเขาเดินมาเกาะแขนนะเกาะแขนกุมมือนะฮะบางทีเรากุมมือกันอยู่อย่างนี้นะครับใช้เขาใช้มือหนึ่งกุมมือผมอยู่เขาก็เอาอีกมือหนึ่งมาโอบประกบเหมือนกับประคองโอบทั้งสองมือของผมไว้ในมือเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเดินอย่างเงี้ยเขาก็จะจับมือผมอยู่ตรงกลางแล้วเขาก็จะเดินเงี้ยโอบสองมือนะฮะบางทีโอบแล้วก็ถูมือไปถูมือมาบางทีมาบีบตรงต้นแขนเนี่ยเวลาเขาจะอ้อนตัวเองไปดูร้านนั้นกันพี่ร้านนั้นของน่ารักจังเลยอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะกอดแขนผมไว้แล้วก็ใช้วิธีการแบบกระตุกกระตุกแขนอย่างเงี้ยนะฮะหรือบางทีเอาหน้ามาซบๆตรงไหล่อย่างเงี้ยนะครับผมจะมีความรู้สึกว่ามันอบอุ่นใจ มันมีความสุขเขาอยากไปร้านไหนผมก็จะพาไปเขาอยากได้อะไรผมก็จะซื้อให้มีความรู้สึกเป็นป๋าเป็นคุณพ่อที่มีสาวๆคอยแบบว่ากอดแขนนุ่งนิ่งมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเป็นความรู้สึกน่ารักนะครับยิ่งถ้าผู้ชายคนไหนแบบเป็นผู้ชายแบบชอบเลี้ยงสุนัขชอบเลี้ยงน้องแมวเนี่ยแล้วถ้าคุณทำตัวให้เหมือนน้องแมวหรือน้องน้องหมาที่มีความน่ารักเวลาอ้อนน่ะนะฮะไอ้ character เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ touch ใจ แล้วเราคุณอ้อนเขาเนี่ยอ้อนแบบอยากได้ของหรืออยากให้เขาทำอะไรให้เนี่ยการสัมผัสตัวไปด้วยพร้อมกับการสบสายตาไปด้วยนะฮะเวลาแบบอยากได้ก็ทำสายตาแบบอุ้ยว้าวอนสายตาว้าวอนดัดเสียงสองได้ก็ดัดเสียงสองมีเสียงสามก็ใส่เสียงสามเนี่ยผู้ชายส่วนใหญ่จะแพ้อะไรแบบนี้นะฮะผมคนหนึ่งแหละแพ้ผู้หญิงบางคนอาจจะบอกโอ้ยทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกโค้ชมันแบบมันดูตอแหลมันดูไม่จริงอ่ะมันดูเสแสร้งมันดูเฟกหนูแบบเป็นคนแบบเฮ้ยเฮ้ยเว้ยเป็นคนเท่ๆเป็นคนลุยๆอะไรเงี้ยลองดูนะฮะมันมันไอการลุยๆเท่ๆเนี่ยมันใช้กับคนทุกคนไม่ได้เวลาเราอยากจะให้แฟนเรารักอยากให้แฟนเรามีความสุขกับเราหรือเขารู้สึกหลงเราขาดเราไม่ได้เนี่ยบางทีเราต้องใส่ความเขาเรียกอะไรความกระแดะน้อยๆอ่ะความความอ้อนล้อความกระแดะความแบบอ่อนโยนนิดหน่อยนะฮะถ้าคุณบอกคุณแบบดัดเสียงสองเสียงสามไม่เป็นคุณแค่พูดเพราะขึ้นมันก็ดูน่าฟังขึ้นแล้วอย่างสมมุติเมื่อก่อนคุณเคยพูดกับแฟนแบบฉันแกมึงกูหรือพูดคำพูดที่มันห้วนๆอย่างเงี้ยลองเปลี่ยนใหม่ลองเปลี่ยนมาเรียกชื่อกันและกันก็ได้อ่าเขาชื่ออะไรคุณเรียกชื่อเขาคุณชื่ออะไรแทนตัวเองด้วยชื่อคุณและเสร็จเพิ่มคำว่าจ๊ะจ๋าหรือคะขาเข้าไปท้ายประโยคแค่เนี้ยนะฮะคุณก็จะดูน่ารักมากขึ้นดูน่าเข้าใกล้มากขึ้นน่าพูดคุยกันด้วยมากขึ้นนะครับลองเปลี่ยนดูผัวเมียบางคู่อยู่กันมานานๆหรือเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วมาเป็นผัวเมียกันแล้วก็แบบพออยู่ไปนานจากที่เคยเรียกเขาเรียกตัวเองเรียกเธอเรียกฉันกลายเป็นกูมึงข้าเองอย่างเงี้ยนะฮะมันฟังแล้วมันไม่น่าฟังหรือฉันกับแกอย่างเงี้ยมันดูแล้วมันเหยียดเหยียดนะฮะถ้าใครเรียกด้วยคำพูดแบบนี้อยู่อะลองเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนมาเรียกด้วยชื่อก็ได้อย่างสมมติคุณชื่อ A เขาชื่อ B ก็เรียกแทนตัวเองว่า A เรียกแทนแฟนว่า B อย่างเงี้ยนะฮะแล้วมันจะน่าฟังมากขึ้นแล้วก็มีจ๊ะจ๋าตามมา B วันนี้กลับมากินข้าวที่บ้านไหมจ๊ะเขาซื้อกับข้าวมาให้ตัวเองเต็มเลยนะจ๊ะมีขาหมูที่ตัวเองชอบด้วยนะจ๊ะอย่างเงี้ยแค่เติมนะจ๊ะนะคะเข้าไปเนี่ยไอประโยคที่มันเคยห้วนๆมันก็หวานและน่าฟังมากขึ้นเคล็ดลับพวกนี้นะฮะถ้าใครไม่เป็นใครรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงกระดกกระดากเป็นผู้หญิงแข็งๆเป็นผู้หญิงเท่ๆผู้หญิงสายลุยสายสตรองอ้อนคนไม่เป็นเนี่ยนะฮะผมมีสอนอยู่อย่างละเอียดเลยในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า On Advance นะครับคอร์สนี้ผมจะสอนให้ผู้หญิงปรับ mindset นิดนึงนะฮะให้คุณถ้าสมมติคุณเป็นคนแข็งกระด้างผมจะเติมความอ่อนโยนไปให้คุณผมจะฝึกคุณทั้งวิธีการพูดวิธีการยิ้มวิธีการมองตาวิธีการเข้าหาคนหรือวิธีการที่เวลาคุณอยากได้ให้แฟนซื้อของให้หรืออยากให้แฟนทำอะไรให้หรืออยากจะขอเงินแฟนเนี่ยมีวิธีตอดเขายังไงที่มันดูแล้วมันไม่น่าเกลียดมันดูเหมือนไม่ใช่เป็นคำสั่งไม่ได้เป็นออเดอร์แต่เป็นความรู้สึกว่าคุณขอร้องนะคุณอ้อนนะคุณขอให้เขาทำนะแล้วผู้ชายจะถูกคอยอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะผู้ชายจะคอยตามผู้ชายจะถูกชักจูงได้ง่ายด้วยความอ่อนโยนของผู้หญิงอาวุธสำคัญของผู้หญิงเลยนะสาวๆฟังไว้นะผู้หญิงเกิดมาร่างกายอาจจะไม่แข็งแรงไม่สตรองเท่าผู้ชายแต่คุณมีความอ่อนโยนคุณมีความอ่อนแอ คุณมีความ soft อะความนุ่มนวลของอารมณ์ของน้ำเสียงของเรือนร่างสตรีเพศเนี่ยอันนี้แหละคืออาวุธที่ธรรมชาติเขาสร้างมาให้เพศหญิงหรือผู้หญิงสามารถใช้มันเนี่ยอยู่เหนือผู้ชายได้ คุณอยากให้เขาทำอะไร คุณอยากให้เขายอม คุณอยากให้เขาอยู่ใต้โอวาทอยู่ใต้อำนาจคุณ คุณอย่าไปแข็งแรง อย่าไป strong อย่าเป็นนางร้ายสู้กับเขา แต่คุณจะต้องใช้ความอ่อนโยน ใช้ความละมุนละม่อม ใช้การออดอ้อน ใช้สายตาที่อ่อนโยน ใช้แววตาที่น่าสงสารอ่อนแอเนี่ยนะฮะ เรื่องนี้ผมก็มีสอนอยู่เหมือนกันในคอร์สอ้อน Advance มันจะอยู่ในบทเรียนที่ชื่อว่าทฤษฎีกวางน้อย ทฤษฎีกวางน้อยคืออะไร คือเราทำตัวเป็นกวางน้อยเป็นลูกกวางที่อ่อนแอดูน่าสงสาร แล้วคนก็อยากจะปกป้องเราอยากจะทนุถนอมเราโดยเฉพาะแฟนเราหรือผัวเราเนี่ยเขาก็เห็นเราเวลาเราเอ้ยทำอะไรไม่ไหวเอ้ยทำอะไรไม่ค่อยได้ แล้วก็ไปอ้อนไปขอร้องไปทำหน้าน่าสงสารให้เขาช่วยทำให้อะไรเงี้ยมันดีมากกว่าคุณเป็นแบบนางสิงโตนางเสือแล้วไปสั่งแกต้องซื้อกับข้าวนี้มานะแกพรุ่งนี้ต้องเอารถไปล้างนะแกอย่าลืมโอนเงินมาให้นะค่าเทอมลูกนะอะไรเงี้ยพอเป็นคำสั่งปุ๊บผู้ชายมันจะต่อต้านทันทีเลยสัญชาตญาณทางเพศของผู้ชายอ่ะมันจะ fight มันจะสู้มันจะเอาชนะมันยิ่งคนมีอีโก้สูงเนี่ยนะฮะมันจะยิ่งเอาชนะแต่ถ้าคุณแบบตัวเองวันนี้หิวจังเลยอ่ะเขากลับบ้านเร็วไม่ได้แวะตลาดตัวเองอย่าลืมซื้อกับข้าวมาให้เขานะตัวเองอยากกินอะไรซื้อมาด้วยนะเดี๋ยวเขามาอุ่นให้หรือแบบวันนี้รีบกลับบ้านนะวันนี้เขากลับบ้านเร็วยังไม่เหนื่อยเลยเดี๋ยวเขาจะนวดให้ตัวเองนะพอนวดนวดไปเสร็จค่อยขอเงินต่อที่หลังอะไรเงี้ยนะฮะเคล็ดลับพวกนี้จะมีสอนอย่างอัดแน่นเต็มเปี่ยมอยู่ในคอร์ส On Advance สาวๆคนไหนอยากเรียนอยากเป็นผู้หญิงพราวแพรวพราวด้วยเสน่ห์นะฮะทักมาที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิค ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับมันจะเป็นคอร์สเรียนที่มีสิบบทเรียนอัดแน่นไปด้วยความรู้ที่จะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่อ้อนคนเป็นแล้วก็ใช้ไอ้การอ้อนหรือความอ่อนโยนของเพศหญิงนี่แหละเอาชนะและสยบผู้ชายของคุณได้นะครับหรือถ้าใครอยากปรึกษากับผมส่วนตัวแบบทางโทรศัพท์หรือแบบมาเจอตัวที่ออฟฟิศ Club Gig นะครับก็สอบถามมาได้ที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิค ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันรวมไปถึงถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มลับที่ชื่อว่า Secret Room Plus นะครับผมมีกลุ่มที่ทำไว้เพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะนะฮะให้ผู้หญิงสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้กันเนี่ยนะฮะก็สามารถทักมาได้ที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิค เช่นเดียวกันนะครับอ่ะยังมีเคล็ดลับเหลืออยู่นะฮะยังไม่หมดนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าเคล็ดลับข้อแรกคือการการใช้คำพูดการใช้น้ำเสียงการมองสบตาใช่ไหมฮะการ skinship อีกอันนึงเนี่ยผมชอบมากนะครับเวลาเวลาสมมุติถ้าผมทำอะไรอยู่อย่างเช่นเล่นโทรศัพท์หรือทำงานอยู่หรือแบบว่ากำลังเหนื่อยๆเครียดๆกลับมาจากทำงานแล้วถ้าสมมุติแฟนผมเข้ามาแล้วเข้ามากอดผมแล้วแบบมาฟัดหน้าแบบมันเคี้ยวแล้วหอมแรงๆอ่ะมันทำให้เรารู้สึกชื่นใจหอมแรงๆเป็นไงหอมแรงๆอย่างเงี้ย หืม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 มันเคี้ยวตัวเองจังเลยทำไมวันนี้น่ารักอย่างนี้แล้วก็แบบเอามือมาจับแก้มจับแก้มแล้วก็แบบมาหอมแก้มแบบหอมแบบฝั่งเนี้ยอืมหอมที่แก้มผู้ชายจะชอบให้หอมที่แก้มชอบให้หอมที่หน้าผาก หรือบางทีไปหอมพุงอะนะฮะยิ่งถ้าแฟนใครอ้วนๆหน่อยมีพุงนะแล้วคุณแบบอุ้ยวันนี้น่ารักจังเลยมันเคี้ยวขอหอมหน่อยแล้วหอมแบบหอมแก้มเสร็จฟืดฟืดฟืดแล้วไปหอมพุงอย่างเงี้ยนะฮะมันจะรู้สึกเอ้ยมันอบอุ่นมันเป็น moment ที่แบบเป็นคู่รักที่มันยังน่ารักอยู่นะฮะใครที่แบบคบกันมานานๆอยู่กันมานานๆห่างหาย moment นี้ไปแล้วอะพยายามเรียกมันกลับมาดึงมันกลับมาวันไหนเขาซื้อของกินที่ถูกใจมาให้วันไหนเขาพาไปในที่ที่แบบว่าเราอยากไปหรือหรือเขาทำอะไรที่เราแบบว่ารู้สึกว่ามันดีแล้วเราอยากขอบคุณเนี่ยเราเข้าไปหอมแก้มเขาแรงๆเงี้ยแบบหืมขอบคุณนะหืมน่ารักจังเลยรักตัวเองจังเลยอย่างเงี้ยนะฮะแล้วคุณก็จะได้คะแนนความรักจากเขามากขึ้นแล้วเวลาต่อไปขอให้ทำอะไรมันจะง่ายขึ้นศิลปะในการครองเรือนเนี่ยบางทีเราเรารู้อะแต่เราไม่ทำเราเขินเรากระดากอายเราใช้อีโก้ปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นทั้งๆที่เรารู้อยู่แล้วว่าทำอันนี้แฟนไม่ชอบทำอันนี้แฟนชอบแฟนชอบให้ทำอย่างนี้แต่เราไม่ทำเราขี้เกียจอะไรเงี้ยลองพลิกความคิดเราใหม่นะครับถ้าเราอยากให้ครอบครัวเราความรักเราหรือเรากับแฟนอยู่กันยาวๆอย่างมีความสุขเนี่ยบางทีอะไรที่หวานๆที่มันหมดไปแล้วเนี่ยรื้อฟื้นมันเอากลับมาทำใหม่ได้แรกๆอาจจะเขินนิดหน่อยแหละทำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองคนที่ไม่ได้ทำนานๆหรือไม่เคยทำอ่ะมันจะเกิดความเขินความกระดากอายแต่ทำไปเหอะหน้าด้านทำซ้ำๆไปและไอการทำซ้ำๆเนี่ยมันก็จะเขาก็จะทำกลับมาในที่สุดนะฮะจากที่เคยไม่ทำกันและกันเนี่ยพอคุณไปหอมเขาไปกอดไปเอาใจเป็นดุกดิกดุกดิกเนี่ยวันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาน่ารักใส่คุณเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมฝากเอาไว้เป็นเคล็ดลับในการครองรักให้ราบรื่นด้วยวิธีการอ้อนนะครับอ่ะอย่างอย่างที่บอกใครสงสัยอยากปรึกษาหารือก็ทักมาได้ที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิค นะฮะวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันครับ